สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องใบเฟิร์นพารวยนะคะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางเก่าของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะคะ เนื่องจากว่า อ่า แนวทางของปู่ตาแล้วก็ปู่ชีปะขาวที่น้องใบเฟิร์นได้ติดตามนะคะ น้องได้เอาไปแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ซึ่งก็ตรงตามที่บารมีของปู่ตาท่านให้มาเลยนะคะ งวดที่หนึ่งสิงหาคมนี้ปู่บอกว่าไม่มีเจ็ดมีเก้านะคะ ซึ่งมันก็ไม่มีเจ็ดมาสักตัวเลยนะคะ อ่า สองตัวล่างเป็นหกเก้านะคะ มีเก้ามาแทนนะคะ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสี่นี้นะคะ ปู่ตาบอกว่าไม่มีหกนะคะ ใครซื้อหวยที่ติดหก รับประกันได้เลยว่าไม่ถูกรางวัลแน่นอนนะคะ ซึ่งน้องใบเฟิร์นเชื่อมั่นในบารมีของปู่ท่านมากๆนะคะ ศรัทธาด้วยนะคะ ศรัทธาเท่านั้นนะคะ จะนำไปซึ่ง การถูกหวยนั่นเองนะคะ อ่า เลขวิ่งนะคะ ได้ทุกงวดเลยนะคะ ถ้าปู่ท่านก็จะมีปริศนามาให้ทุกๆงวดนะคะ ซึ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ ปู่บอกว่ายังมีเก้านะคะ เก้ายังอยู่นะ จะเป็นเก้าบนเก้าล่างก็นำไปพิจารณากันดูนะคะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ขอบารมีปู่ตาและปู่ชีปะขาวได้เปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ